วัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่มากนะคะ แล้วก็เป็นวัดที่ ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
哎呀，谢谢。
พี่สุชาติไปไหนแล้วล่ะ
ผมยืนนี่ ยืนรอ
คุยต่อ แล้วเราก็จะมา
แล้วผมได้มาที่นี่แล้วผมจะบอกอีกทีว่าตอบขั้นต่อไปต้องทำอะไรบ้าง
โอเค เล่าตอนแรกก่อนค่ะ เล่าตอนเมื่อกี้
ฮะ
วัดเล่าที่นี่ให้ฟังหน่อยค่ะ ว่าคืออะไรบ้าง
วัดนี้นะครับวัดนี้เขาเรียกวัดเจ้าแม่กวนอิมนะหรือว่าพระราชหลงซานซื่อ
วัดอะไรคะ ค่ะ
วัดนี้นะครับเขาก็นะครับ เขาก็อัญเชิญพระพุทธรูปคืออัญเชิญพระพุทธรูปและพระพุทธรูปเจ้าแม่กวนอิมแต่ที่ไต้หวันแต่ไปทำพิธีที่ประเทศจีนที่วัดหลงซานซื่อที่มณฑลฮกเกี้ยน นะครับในปี 1739 ปี 1739 เป็นปีที่จักรพรรดิเฉียนหลงครองราชย์ปีที่ 4 แล้วก็มานะครับสถิตไว้ที่นี่ และมาเก็บไว้ที่นี่นะครับมาเก็บไว้ที่วัดแห่งนี้นะครับวัดนี้ก็ผู้ว่าประวัติศาสตร์ก็300 กว่าปี แต่ว่าก็มีบูรณะนะครับเราดูนับมีซ่อมแซมมาเรื่อยนะวัดนี้ตอนที่เกิดสงครามโลกครั้งที่2ทางพันธมิตรคืออเมริกานะก็มาถล่ม ที่ เราดูนับที่เขตนี้วัดนี้ก็เสียหายเล็กน้อยแต่องค์พระพุทธรูปองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับก็ไม่เสียหายอะไรเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ มาแล้ว ครับเชิญครับยกมือไหว้เจ้าแม่กวนอิม ไหว้เสร็จหันหลังกลับ ไหว้ฟ้าดินนะครับไหว้ฟ้าดินเสร็จเรียบร้อยมาเจอมุมนี้อีกทีนึง โอเคครับเชิญครับขึ้นไปไหว้ข้างบนเลยครับท่านครับต้องไหว้ข้างบน
ไหว้รอบ
ไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเจอที่นี่ไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ไหว้ ฟ้าดินแล้วก็เดี๋ยวมาเจอข้างล่างนะครับ เข้าไปไหว้เลย
ค่ะเข้าไปไหว้ด้านบนก่อนค่ะขึ้นไปไหว้ด้านบน
ครับขึ้นไปไหว้ข้างบนเจ้าแม่กวนอิมแล้วก็หันหลังนะครับไหว้หน้าวัดไหว้ฟ้าดินแล้วก็มาเจอกันตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวองค์ต่อไปผมจะแนะนำอีกทีนะครับ
แล้วก็หัน
อะไรครับ
អត់យល់ទេចា
ไม่
សេលអង់គ្លេសខ្ញុំអត់ដឹង
ไหว้เสร็จแล้วเราไปที่
ភាសាអត់ចេះសេលភាសាកម្ពុជាសេលអង់គ្លេសខ្ញុំយល់ នៅไต้หวันจ้ะ
ไหว้เรื่องครับ ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวรอที่นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวไปพร้อมกัน ไหว้เสร็จด้านนี้ครับ มาด้านนี้ครับไหว้เสร็จมาด้านนี้ครับ แกะสลักสองเครื่องนี้นะครับ
สวยมากค่ะค่ะ
ใช่ครับเนี่ยเสาต้นนี้
Hi
ในปี1735ที่ว่าเขามาสร้างวัด
ពេលនេះខ្ញុំនៅไต้หวันจ้ะ no temple the old temple here ตอนนี้อยู่ที่วัดหลงซานนะคะ เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เก่าแก่มากนะคะ ของที่ไต้หวันนะคะ เอาบุญด้วยกันนะคะ รับบุญด้วยกัน
โอเคครับเดี๋ยวครับเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมจะนำไปสอนนะเชิญด้านนี้เลยครับเรามาแต่ละองค์ครับมาด้านนี้ก่อน
<laughs>
ต้องผ่าตัดแล้วคำว่าได้ยินคำว่าผ่าตัดเนี่ย ทำให้นะครับโจรบอกว่าใช่สุดยอด ไหนผ่าตัดสมองได้เขาไม่เชื่อต้องเอาไปประหารชีวิตคืนนั้นเนี่ยตัวเขาเนี่ย ผ่าทั่วเนี่ยพวกนั้นก็พวกนั้นถูกจับติดอยู่ในคุกพอติดอยู่ในคุกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็กลุ้มใจไม่รู้ทำไงเพราะว่ายังไงพ่อตาเขาเป็นคนสอนเป็นหมอที่เก่งสอนเขาแล้วตอนนี้ภรรยาเขาจะทำยังไงล่ะเขาก็เสียใจพอดีเห็นยามคนหนึ่งยามคนนี้เขายังไงนะเขาก็เรียบร้อยเขาเรียกยามมาคนเนี้ยไม่ต้องอยู่ที่เนี่ยคนเนี้ยเขาเขียนหนังสือคนเนี้ยรีบไปที่บ้านเขาไปเอาตำราหมอเนี่ยไปเรียนต่อไปนะเอาตำราหมอพวกนี้ไปเรียนเถอะ เนี่ยยามคนนี้ดีใจอย่างในที่สุดนะก็หนีออกจากวังไปหาที่บ้านหาทัวพอไปหาเต้าตาภรรยาเนี่ยกำลัง เศร้าใจมากฉีกตำราก็ตำราพวกนี้ฆ่าสามีเขามีประโยชน์อะไรเผาไปให้หมดเลย เผาไปคือสมัยสามก๊กนะ หมอจีนผ่าตัดได้ เผาพอเผาเสร็จเรียบร้อยนะเวลาเขาฉีกเขาฉีกปั๊บแล้วก็เผาเสร็จเรียบร้อยข้างหลังเนี่ยเขาใช้มือขวาฉีกเพราะตำราสมัยก่อนเขาใช้เปิดแบบนี้เขาจะใช้แบบลักษณะแบบว่าใช้มือซ้ายเปิดแบบนี้นะเปิดปั๊บคือเขาฉีกเขาใช้มือขวาฉีกด้านหลังฉีกก่อนด้านหน้ายังไม่ฉีกตำราฉีกปั๊บด้านหน้าตำราบางเล่มยังฉีกไม่หมดมันเป็นของแข็งอยู่ข้างหน้าเป็นเบื้องต้นของหมอจีนคือเกี่ยวกับกระดูกนึกออกไหมครับฉันว่าสังเกตดูสมัยก่อนนะคนที่มือหักมือแข็งเขาจะกระตุกทีหนึ่งมือเบี้ยวอย่างนี้นึกออกไหมเขาก็ชากทีเดียวตรงเลยอันนี้เป็นหมอจีน กระดูกหมอจีนเก่งนักหมอจีนแต่ผ่าตัดโดนเผาหมดแล้ว นะครับตอนหลังคนจีนเสียดายก็บอกอ๋อตำรานะต่อไปนะเราจะพวกนี้เราจะใช้ไม่ใช้มือซ้ายเปิดใช้มือขวาเปิดเวลาฉีกข้างหน้าไปก่อนข้างหลังไม่ต้องฉีกสังเกตดูหนังสือจีนเขาจะเปิดแบบนี้นะครับ จะเปิดแบบนี้เขาจะไม่เปิดแบบนี้มาจากสมัยหาตัวตอนนี้เราก็ไหว้นะครับแต่เป็นปัญญาฉลาดสุขภาพแข็งแรงไหว้เสร็จเดี๋ยวองค์ต่อไปผมจะแนะนำต่อนะครับ
สุขภาพแข็งแรงสติปัญญาค่ะ ใช่ค่ะ
สุขภาพแข็งแรงนู่นสติปัญญา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะองค์นี้เทพองค์นี้เอ้ย อ๋อสติปัญญา
ภาพนะครับ อันนี้เลยครับ这个是什么？อ๋อใช่ครับอ๋อนักเรียนครับคืออย่างนี้ครับคือเจ้าบอกสอนจะสอบเรียนข้อสอบ เราก็อาจจะต้องทำบุญ这个就是เรียน学生จะ可以拿
这是要参加国中、高中考试，考国中、考高中的才有。
才有在哪来啊？哦，在哪？哦，就是要用买的吗？还是
คนด้วยกันค่ะ
อ๋อ เขาต้องมีสอบไม่ออกไม่สอบเขาจะมีสอบมาสอบปั๊บต้องไปเจ้าพ่อสอบคือจะไปสอบที่ไหนเขาจะมีเขาจะไปลงทะเบียนอ่ะจะมีรูปถ่ายตัวเองด้วยไอ้ที่เป็นกระดาษแบบนี้เห็นไหมบนนี้เห็นไหมครับแล้วไปเอาแล้วก็ได้ปากกาด้ามหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเจ้าพ่อ